ทูตจีนออกตัวเชียร์เขมรทั้งใจ ประกาศหนุนสุดตัว ปกป้องอธิปไตยพัฒนากัมพูชา พนมเปญ เก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เกิดกระแสร้อนแรงในโลกโซเชียลวันนี้ หลังนายหวังเหวินปิน เอกอัครราชทูตจีนประจำกัมพูชา โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว แสดงจุดยืน หนุนเขมรเต็มที่ พร้อมย้ำว่า จีนจะเป็นพันธมิตรที่มั่นคงและเชื่อถือได้ของกัมพูชา ในการปกป้องอำนาจอธิปไตย ความมั่นคง และผลประโยชน์แห่งชาติ โพสต์ดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา หลังมีรายงานการรุกล้ำพื้นที่และการเคลื่อนไหวของกองกำลังเขมร ซึ่งทำให้หลายฝ่ายจับตามองท่าทีของประเทศมหาอำนาจ โดยเฉพาะจีน ซึ่งมีบทบาทสำคัญด้านเศรษฐกิจและการลงทุนในกัมพูชา นายหวังเหวินปินระบุในโพสต์ว่า จีนยืนหยัดเคียงข้างกัมพูชาในทุกก้าวของการพัฒนา และพร้อมสนับสนุนรัฐบาลกัมพูชา ในการปกป้องผลประโยชน์ของชาติจากการแทรกแซงภายนอก ข้อความนี้ถูกตีความอย่างกว้างขวางว่า เป็นการออกตัวแรงของจีนในช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชากำลังตึงเครียด โดยผู้ใช้อินเทอร์เน็ตไทยจำนวนมากออกมาแสดงความไม่พอใจ พร้อมตั้งคำถามถึงความเป็นกลางของจีนต่อสถานการณ์ในภูมิภาค ด้านรัฐบาลไทยมีรายงานว่าได้เรียกเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยเข้าพบ เพื่อสอบถามถึงท่าทีและข้อเท็จจริง โดยฝ่ายจีนยืนยันว่าไม่ได้ส่งอาวุธหรือสนับสนุนทางการทหารแก่กัมพูชา และเรียกร้องให้ทั้งสองประเทศใช้การเจรจาอย่างสันติเพื่อคลี่คลายปัญหาชายแดน แหล่งข่าวทางการทูตระบุว่า จีนยังคงถือว่ากัมพูชาเป็นพันธมิตรยุทธศาสตร์ในภูมิภาค และการออกแถลงการณ์ครั้งนี้ มีนัยยะเชิงการเมืองที่สะท้อนถึงความพยายามของปักกิ่ง ในการรักษาฐานอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ท่ามกลางการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจ